สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับรายการสไตล์พีคๆนะครับ วันนี้เรามากางเต็นท์กันนะครับ ที่อำเภอบ้านคาจังหวัดราชบุรีครับ วันนี้นะครับผมก็มี Sony A73 นะครับบวก55 มิล Zeiss เช่นเคยครับ วันนี้เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าในแนวเต็นท์แบบนี้นะครับ เราจะสามารถถ่ายรูปยังไงนะครับ ให้สวยได้เดี๋ยวเราไปชมกันครับ ก็เทคนิคนะครับในการที่เราจะมาตั้งแคมป์เนาะสิ่งแรกที่เราควรจะมีมากๆเลยครับ คืออุปกรณ์ต่างๆนะครับ เพื่อจะเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ เป็น prop นะครับ อย่างเงี้ยครับเราก็จะมีพวกอุปกรณ์นะครับ drip กาแฟมีเตานะครับสวยๆมีป๊อปคอร์นนะครับ ซึ่งอันนี้เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับ ต้องบอกว่าเป็น product นะครับที่นำเข้าโดยนางแบบของเราเองนะครับ ผมทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างนะครับ รับรองอร่อยแน่นอนครับ สามารถเอามาเป็น prop ได้ด้วยนะครับ ก็สิ่งแรกที่อยากให้เริ่มถ่ายกันนะครับ ก็คือตัว prop ครับให้สวยๆ เราอาจจะมีนางแบบนะครับสองคนเป็น background แต่ เราอาจจะไม่ต้องเน้นด้านหลังนะครับ เน้นโฟกัสไปที่ตัววัตถุก่อนนะครับ อย่างนี้ ฟุบ แล้วก็ถ้าเราต้องการโฟกัส product นะครับ อย่างตรงนี้นะครับ ผมต้องการโฟกัสที่ป๊อปคอร์นนะครับ เราก็เน้นถ่ายที่ป๊อปคอร์นเลยครับ ฟุบแล้วก็จิ้มโฟกัสไปนะครับที่ตัวป๊อปคอร์น ก็จะประมาณนี้ครับ หรือว่าถ้าผมนะครับต้องการที่จะถ่ายตัวลำโพงนะครับ JBL Go 3 นะครับที่ผมเพิ่งได้มา เราก็ลอง หาวิธีดูครับ ลองกดถ่ายดู หรือถ้าเรารู้สึกว่า product มันไม่เด่นนะครับเราก็ถือขึ้นมานิดนึงครับ ให้ product มันดูเด่นๆเนาะ แต่ให้เห็น background ด้านหลังด้วยครับ นี่ การถ่าย prop นะครับก็จะประมาณนี้ครับ ก็ตอนนี้นะครับเดี๋ยวเราจะถ่าย product นะครับเป็นป๊อปคอร์นนะครับถ่ายเชิง product เนาะไปลงใน Shopee ครับเพื่อขายสินค้าครับ โดยอันนี้นะครับเราจะมีนางแบบด้วยนะครับ เดี๋ยว ลองถือขึ้นมาโอเค นี่นะครับก็3 2 1ครับโอเค เอาป๊อปคอร์นยื่นมาข้างหน้านิดหนึ่งโอเค อันนี้ก็จะเป็น feel แบบแคมป์เลยนะครับ3 2 1อีกรูปครับ3 2 1แล้วก็ เราอาจจะถ่าย product นะครับเป็นจ่อๆนิดนึงนะครับ ประมาณนี้ครับเดี๋ยวให้ดูฟุบ ให้มันเอียงนิดนึงนะครับจะได้เห็น product แบบชัดเจน โอเคเราก็มี prop นะครับปุ๊บ3 2 1ประมาณนี้ โอเค แล้วขั้นตอนต่อไปนะครับ เนื่องจากป๊อปคอร์นตัวนี้นะครับเป็นป๊อปคอร์นที่เราต้องใช้ไฟนะครับเป็นเตาแก๊สนะครับ ในการทำให้มันสุกเนาะเราจะได้กินได้ ก็เดี๋ยวเราลองดูนะครับ ก็อย่างวิธีการทำนะครับเราก็สามารถนะครับถ่ายไปด้วยได้นะครับ นี่ให้ดู ทำเป็น prop นะครับ เราอาจจะด้วยความที่เราจะโฟกัส product นะครับ แล้วก็จิ้มไปที่ product นะครับ เพื่อที่จะโฟกัส มี3 2 1 3 2 1ตอนนี้นะครับตัวป๊อปคอร์นก็เริ่มแล้วเนาะ เดี๋ยวเข้ามาดูใกล้ๆครับ ก็ตอนนี้นะเราป๊อปคอร์นเสร็จนะครับ ก็เราสามารถนำมาเป็น prop ได้นะครับ อย่างเนี้ยเราสามารถถ่ายได้เลย ถอยนะครับ ให้ระยะมันได้แล้วก็ อาจจะพยายามให้เห็นตัว background นะครับ ที่มีความเป็น Camping เนาะจะได้มีความอารมณ์นะครับ ที่เรามา Camping กันครับ การให้ แบบของเรานะครับทำกิจกรรมต่างๆ ก็ถือว่าเป็น motion นะครับที่รู้สึกว่าดีนะครับ ก็นี่นะครับก็จะมีความเป็นเพื่อนๆเนาะ family ครับมีความอบอุ่นเนาะ เล่นกันเล่นกันปะ นี่เราก็ถ่ายไปได้เรื่อยๆนะครับ ซึ่งต้องบอกว่า สวยมากๆเลยครับ เดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูปึ้ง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  ก็ตอนนี้นะครับพระอาทิตย์ค่อนข้างจะเริ่มตกดินแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองถ่ายเอมี่กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ มาเดี๋ยวมี่อยู่แถวๆนี้ เราก็หาแบบ background สวยๆเนาะเพราะว่า ถ่ายด้านหลังนะครับ สีข้างหลังค่อนข้างจะสวยอยู่แล้ว เราก็อาจจะถ่ายเป็นแบบ under สักนิดนึงนะครับ เพื่อที่จะได้มาดึงทีหลังเนาะแล้วก็ตัวคนก็สามารถดึงได้ครับ3 2 1 3 2 1 3 2 1โอเคขอบคุณครับ ก็ตอนนี้นะครับเราก็ถ่ายเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ถ่ายเสร็จประมาณ6โมงนิดๆเนาะพระอาทิตย์กำลังตกอย่างสวยงามเลยครับ ก็ต้องบอกว่า feeling ในการมาแคมป์เนาะก็ถือว่าสวยมากๆเลยครับ ใครที่อยากมาลอง Camping ดูนะครับ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ Google Map นะครับไว้ให้ด้านใต้เนาะต้องบอกว่าที่เนี่ยค่อนข้างจะโอเคเลยครับ ชื่อว่าอะไรนะครับ Golden Camp อยากให้มาลองนะครับ ก็ใครที่มานะครับก็มีค่าใช้จ่ายเนาะคืนละ 100 บาทต่อคนครับ ใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ผมด้วย ส่วนใครนะครับที่อยากให้ทีมงาน The Peak นะครับไปถ่ายที่ไหนเนาะก็สามารถคอมเมนต์มาที่ด้านใต้ได้เลยครับ วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ